เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพิ่งกินข้าวเสร็จนะเพิ่งกินไก่ร้านลุงเสร็จเลยทุกคน แล้วก็วันเนี้ยลุงแอบมาให้ชายเกิลฟังว่าช่วงนี้ระวังตัวไว้อย่าเพิ่งออกจากบ้านเพราะว่ามันมีพลังงานบางอย่างอะไรตามชายเกิลอยู่น่ะ เห็นบอกว่าจะมีตัวอะไรสักอย่างจะมาขอส่วนบุญชายเกิลว่าต้องเป็นผีแน่ๆเลย
ยำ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 โอ้ยไร้สาระชายเกิลอย่าไปเชื่อลุงให้มากเลยนะใครจะมาขอส่วนบุญอะไรเยอะแยะ
เออ อืม เออ เออเออเออ
อร่อย ผีนะไม่มีจริงหรอกนะทุกคนถ้าผีมีจริงเนี่ยบันนี่ต้องเห็นไปนานแล้วแต่นี่ตั้งแต่เกิดมาบันนี่ไม่เคยเห็นผีเลยอ่ะเคยเห็นแต่คนเท่านั้นน่ะ
เอ๊ะเห็นแต่คนหลอกเป็นผีอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ผีหลอกคนไม่เคยเจอมีแต่คนหลอกคนเท่านั้นแหละที่น่ากลัวที่สุดแล้วเนี่ยชีวิตนี้มันไม่จีรังยั่งยืนนะชายเกิลเราจะมากลัวผีไม่ได้นะกลัวคนด้วยกันเนี่ยดีกว่า
โอ้ชายก็ไม่เคยเจอหรอกแต่ว่าพอลุงทักชายก็แบบเฮ้ยเริ่มกลัวนะมีใครเคยเจอผีบ้าง
จะไปกลัวอะไรความเชื่อใจของคนในสำคัญที่สุดฉะนั้นและการที่เรากลัวที่สุดนี่ก็คือกลัวการไม่มีการใครอะไรนะไม่มีใครมาไว้เนื้อเชื่อใจเรานะนี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดมีมิตรดีกว่ามีศัตรูฉะนั้นแล้วโคมคือกะละมังกะละมังคือโคม
เออ สาธุ โอ้
<laughs>
เออ
ไร้สาระนะชายเกิลอย่าไปเชื่อลุงให้มากเลยลุงแก่แล้วคล่ำคลึหัวโบราณนะอย่าไปคุยเยอะรู้สึกว่นเวอว้าวุ่นและวุ่นวาย
โอเคโอเคไม่เชื่อก็ไม่เชื่อไม่มีก็ไม่มี
ทำใจให้สบายผีไม่มีหรอกแต่ถ้าคนที่เดินตามชายเกิลอยู่ก็คือบันนี่นี่แหละ
เออหรือคนที่ลุงพูดถึงก็คือเธอหรือเปล่านะมาขอส่วนบุญฉัน
ลองดูซิใช่ไหมลองเดินดูซิ
อ่ะไหนไหนไหนลองเดินดูซิ
จะมีคนตาม
เออ
ลุงก็พูดไม่ได้ผิดนะชายเกิลใช่ไหมเราไปถามลุงให้มันเคลียร์ดีกว่าที่ลุงบอกว่ามีคนตามเนี่ยคืออะไรไปเข้าร้านดีกว่า
เจอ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 เออ โอเคเข้าอีกรอบก็ได้เมื่อตะกี้เพิ่งคุย อ่ะลุงฉันก็มาถามให้ชัวร์ๆอีกรอบนึงน่ะ
ใช่ ลุงไปพูดอะไรกับชายเกิลจนชายเกิลกลัวเนี่ยบันนี่ไม่เข้าใจเลยเป็นผู้ใหญ่แล้วทำไมต้องทำร้ายจิตใจเด็กๆอยู่เสมอเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยบันนี่อยากถามมานานแล้วนะไม่เข้าใจเลยบางครั้งตามใจเด็กๆบ้างก็ได้ ทำไมต้องมาขัดตลอดเนอะ
เนาะเนาะเนาะ
แต่ไม่เกี่ยวกันเรื่องนี้เนี่ยไม่เข้าใจทำไมต้องทำร้ายจิตใจกันด้วยพูดอะไรก็พูดให้มันมีหลักและมีเหตุผลหน่อย
เอ๊ะ
ขนมห่อ5 บาทยังอร่อยกว่าเลย
<laughs>
เกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยวนะ
<laughs> ใจเย็นๆสิพวกเธอนะเรื่องอะไรลุงพูดอะไรทำร้ายจิตใจหนูชายเกิลเหรอ
ก็แบบว่าลุงบอกไว้ว่าถ้า ตอนเนี้ยให้ชายเกิลระวังเพราะมันจะมีพลังงานบางอย่างตามชายเกิลอยู่ชายเกิลก็แบบ
มันก็จริงนะก็ที่ลุงเห็นลุงสัมผัสเนี่ยมันก็มีเงาตะค่อมตะค่อมแปลกๆอยู่กับชายเกิลตลอดเวลาเลยนะ
เนี่ย ไงบันนี่ที่ลุงบอกน่ะ
โอ้ย โอ้ยจริงด้วยนี่อยู่กับบันนี่ก็มีเงานะตรงนี้เนี่ยอ้าเงาตามอ้า
เออ เออเออจริงด้วยแฮะเธอ
อ้าช่วยด้วยมีเงา
เออจริงด้วยแฮะเออบันนี่ก็มีเงา
เออไม่ใช่เงาแบบนั้น
อ้าว
อ้าวแล้วเงาแบบไหนนะก็คิดว่าเป็นเงานี้นะตกใจไว้ตายกรี๊ดเลยนะ
เออ เออหรือมันมีกำแบบว่ากำลังมีเงาอะไรตามชายเกิลอยู่ดูรอบตัวสิบันนี่เธอมองรอบตัวฉันสิรอบตัวรอบตัวรอบตัว
รอบตัวรอบตัว มองรอบตัวมองรอบตัว มองรอบตัวมองรอบตัวมองหมุนหมุนรอบตัวว
รอบตัวรอบตัวรอบตัว รอบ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 ิรอบรอบ
หมุนชูมือขึ้นแล้วหมุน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 อ่ะหมื่นหัวแงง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 
รอบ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 
<laughs> อะไรเนี่ยไร้สาระจังเลยเนี่ยวันๆไม่ทำอะไร
เออ
<laughs> ทำเท่าเรื่องเพื่อนไม่ใช่เออ
เออเออ เออสรุป
เอ้ยให้ตายเถอะคือลุงจะบอกว่าลุงเนี่ยมีพลังวิเศษที่จะมองเห็นและสัมผัสได้ว่าใครเนี่ยมีเจ้ากรรมนายเวรคอยติดตามอยู่เสมอนะกล้องอย่าเข้ามาใกล้เกินไปรู้สึกใกล้ชิดมากเกินไปนะ
เออเออ เอ้ย
โอ้โหให้ตายเถอะลุง
งั้นถ้าอย่างนี้
ไร้สาระนะเรื่องนี้น่ะบันนี่ไม่เห็นบันนี่ไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่าแต่ที่รู้บันนี่คิดว่ามันไม่มีหรอก เอ้ยไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ ไม่มีใช่ก็อย่าไปเชื่อลุงมากนะจะเชื่อก็เชื่อก็แล้วแต่แต่บันนี่ไม่เชื่อไปละ
โอ้ย สับสนสับสนเชื่อใครดีน่ะ
เชื่อในสิ่งที่เชื่อ จงเฮ็ดในสิ่งที่เฮ็ด
เอ๊ะเชื่อใครดีเชื่อใครดีเฮ้ยทุกคนช่วยเออเออ
เอาไปดีมาดีมาบันนี่บ๊ายบายหนูชายเกิลแล้วแต่หนูชายเกิลจะเชื่อนะ
เออ ไปค่ะลุง โอเคค่ะโอ้ยสับสนไปหมดแล้วเชื่อใครดีนะทุกคน ช่วยช่วยก็เลือกหน่อยเชื่อลุงหรือเชื่อบันนี่น่ะ
โอ้ชายเกิลนี่ก็ไร้สาระจริงๆเลยไปเชื่อลุงเรื่องไม่เป็นเรื่องแต่ที่จะทำจิตใจให้สบายเรื่องแบบนี้เนี่ยมันไม่มีทางอยู่แล้วที่จะมีพวกสัมภวงสัมภเวสีมาคอยตามตัว <coughs> โอ้ยอิ่มกินไก่มากเกินไป
โอ้ยเหม็นเชียวฉันก็รีบวิ่งผ่านตรงนี้
แยกย้ายกันเข้าบ้านนะชายเกิลอย่าไปคิดมากนะ
เอ้ยโอเคงั้นเจอกัน โอ้ยช่วงนี้เอาจริงๆชัยก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะทุกคน แบบว่าช่วงนี้ทำอะไรก็แบบ มีแต่ของเสียของพังแบบว่าแค่ถ่ายเอกสารเฉยๆอยู่ดีๆเครื่องปริ้นก็ช็อต แบบว่าเดินไปเดินมาอยู่ดีๆชัยก็มี จ้ำเขียวๆขึ้นตามตัวน่ะแบบไม่รู้ตัวหรือว่าเดินไปเดินมาอยู่ดีๆไข่ก็ระเบิดตุ้มใส่หน้าน่ะโอ้ยหนึ่งวันพันเหตุการณ์ของจริงชัยก็ว่าช่วงนี้ชัยก็อาจจะดวงตกน่ะหรือว่าจะเป็นแบบที่ลุงพูดจริงๆใครคิดว่ายังไงบ้างน่ะหรือมีคาถาอะไรให้ชัยก็สวดบ้างเผื่อแบบว่ามันจะได้ไล่ผงไล่ผีหรือทำให้ชีวิตดีขึ้นน่ะเฮ้ยรีบเข้าบ้านก่อนดีกว่าอยู่ในบ้านน่าจะปลอดภัยอาจจะ จะว่าไป ช่วงนี้มันแม้ว่าอยู่ในบ้านก็รู้สึกวังเวง เฮ้ยอยู่คนเดียวแบบนี้มันก็หลอนเหมือนกันนะเนี่ยเอ้ย วังเวงจริงๆอยู่ตรงไหนถึงจะไม่วังเวงน่ะรู้สึกแปลก บ้านตัวเองที่แบบว่า วันนี้มันรู้สึกแปลกไปหมดเลย ไม่รู้จะต้องอยู่ตรงไหนเก็บตัวอยู่ในห้องนอนดีกว่า เฮ้ยแปลกเฮ้ยแต่แล้วเจอ มันจะมีอะไรไหมนะเชยอยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้วบ้านตัวเองก็อยู่ไม่ได้แล้วช่วยรีบออกรีบออก สับสนสับสนเฮ้ย
โอ้ เป็นอะไรชายเกิลเป็นอะไร
เป็นสับสนงงงวย เฮ้ย เฮ้ยบันนี่
เมื่อกี้มีแผ่นดินไหวสะเทือนมาถึงบ้านฉันเลยนะ
ฉันรู้สึก เอ้าเธอก็รู้สึกเหรอโอเคงั้นฉันก็ไม่ได้รู้สึกคนเดียว
ใช่แต่ว่า มันไม่ใช่ไงมันแหล่งสะเทือนมันน่าจะมาจากบ้านเธอน่ะ โอ้
เอ๊ะ
โหเริ่มรู้สึกจะไหวอีกแล้วนะ
เอ๊ะ
ว้าวว้าว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
นี่ไงนี่ไงสั่นอยู่เนี่ยชายเกิลเธอรู้ไหมเนี่ยมันสั่นน่ะ
โอ้
ว้าว
เยอะ
ว้าวรุนแรงขึ้น
โอ้โอ้อะไรนะเฮ้ยแล้วทำไมมันเป็นแค่บ้านฉัน
ผู้ชายก็มีเงาแปลกๆในบ้านด้วยมาดูสิ
เฮ้ย
ดูสิมันฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับอยู่ตลอดเลยนะ
เย้ย
ฉันว่าบ้านเธอต้องมีของจริงด้วย
มันต้องเป็นสิ่งนั้นแน่ๆเลย
เดี๋ยวไปเอาน้ำมนต์น้ำมนต์ก่อนน้ำมนต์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 
น้ำมนต์เอาน้ำมนต์มาสาดเลยช่วยฉันด้วยช่วยบ้านฉันด้วย
ปิดปิดปิดก่อนน้ำมนต์น้ำมนต์อยู่ไหนน้ำมนต์น้ำมนต์อยู่อ๋ออยู่ตรงนี้อยู่นี้โอ้เจอแล้วน้ำมนต์ให้ตายเถอะ
เร็ว เร็ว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 
โอเค ได้แล้วได้น้ำมนต์แล้ว
อุ้ยมันมีอะไรยุกยิกยุกยิกอยู่หลังต้นไม้แถวบ้านฉัน
เฮ้ย ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ฉันแอบเห็น
โอ้เอาฉันเห็นแล้วนั่นมันเปรตหัวลำโพงนี่
ยุกยิกยุกยิก เย้ยแต่เฮ้ยมันไม่เหมือนเป็ดหัวละนั่นมันเป็ดสองหัว
เอ้ยนั่นหัวลำโพงสองหัว
เอานั่นมัน zoonomaly
อะไรนะ
เอาเยอะแยะไปหมดเห็นอะไรนะ
โอ้มันมีหลายตัวอยู่ในนั้นเหรอ
เฮ้ยก็ว่าล่ะ
โอ้น้ำมนต์สาดน้ำมนต์ ไม่ถึงแฮะ
เฮ้ย มันอาจจะต้องการส่วนบุญส่วนกุศลแล้วทำไมไม่ต้องมาเกาะฉันน่ะ
ให้ตายเถอะ เฮ้ย
ช่วย
มันหายไปแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นนะชายเกิล
หรือน้ำมนต์เธอได้ผล
โอ้มันมาโผล่ตรงนี้
มันขยุบขยับขยุบขยับขยุบขยุบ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 
เอ้ยมันขยับขยับ เอ้ยยุบยุบยับยับว้าวยุบยับยุบยับว้าวว้าวโอ้หนีก่อนหนีก่อน
เยอะ หนีเข้าอุโมงค์อ่ะ
ว่าจะก็โดนครับเมือบว้า บันนี่โดนด้วย ไอ้ความสวยมันอยู่ที่ไข่นะเนี่ย เอ้ยแต่บันนี่ยังไม่โดนครับเมือบ
โอ้โอ้บันนี่เธอตายแล้วหรือเปล่าเธอล่องหนโอเคเธอกลับมาแล
ว้าย้
ว
บันนี่งง อ๋อหรือว่าบันนี่มีของ
โอ้ยบันนี่เธอถือน้ำมนต์อยู่ไงโอ้
โอ้บันนี่ล่องหนอีกแล้วชายเกิลว้า
โอ้
มาหาชายเกิล
ทำไมเธอล่องหนได้น่ะเฮ้ยมันคิดว่าเธอตายแล้ว
มันไปไหนแล้วน่ะ
มันคิดว่าเธอตายแล้ว
ไม่ตายบันนี่ไม่ตายเฮียบันนี่รู้แล้วมันกลัวอะไร
มันกลัวน้ำมนต์ใช่ไหมใช่ไหมใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ชายเกิลอยู่ตรงนี้นะ บันนี่มีตัวนี้ ไม้กางเขนเนี่ย
เอ้า
โอมนะโมพุทโธสังโฆ
ดี
นี
เธอช่วยผนึกมันให้ฉันด้วย
่ เงื้อผนึกวิญญาณเรียบร้อยแล้วในที่สุดเราก็จัดการเจ้าผีตัวนี้ได้ <laughs> ผีไม่มีอยู่จริงนะทุกคนอย่าไปเชื่อมันคือความคิดและจินตนาการของเราเท่านั้นนะ
แล้วเมื่อกี้เธอจัดการอะไรอ่ะ
<laughs> ผี
โอ้ สรุปเมื่อกี้มันเป็นผีจริงๆหรือว่าชายก็แค่คิดไปเองน่ะแต่ว่า เมื่อกี้บันนี่ยังจัดการมันอยู่เลยช่วยเช็คก็ว่าผีจริงแน่นอนแต่ตอนนี้มันคงไม่มีแล้วเฮ้ยรีบเข้าบ้านก่อนดีกว่า